รู้ไหมครับว่าพื้นที่ว่างๆหลังบ้าน ที่เราอาจจะเดินผ่านทุกวันเนี่ย อาจจะเป็นบ่อเงินบ่อทองที่หลายคนคาดไม่ถึงเลยก็ได้นะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า การเลี้ยงปลาดุกในกระชังบก ที่ใช้พื้นที่แค่นิดเดียว แต่สร้างผลตอบแทนได้แบบน่าทึ่งเนี่ย เขาทำกันยังไง ซึ่งทั้งหมดนี้มาจากประสบการณ์ตรงของเกษตรกรที่ทำแล้วประสบความสำเร็จจริง ๆ ครับ
ลงหลักพัน รับหลักหมื่น โอ้โห นี่ไม่ใช่สโลแกนขายฝันนะครับ แต่เป็นคำพูดจริง ๆ จากเกษตรกรที่ทำมากับมือเลย แค่ฟังประโยคนี้ประโยคเดียว ก็พอจะเห็นภาพความคุ้มค่าแล้วใช่ไหมล่ะครับ
และนี่คือแผนที่ 5 ขั้นตอนที่จะพาเราไปสู่การเป็นเจ้าของบ่อปลาดุกครับ เราจะเริ่มตั้งแต่การมองหาโอกาสในพื้นที่เล็กๆ ไปจนถึงวิธีสร้างบ่อ เลือกพันธุ์ปลา เคล็ดลับเลี้ยงให้รอด และที่สำคัญที่สุด คือตัวเลขต้นทุนกำไรแบบหมดเปลือกเลยครับ เอาละไปเริ่มกันเลยดีกว่า
มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยครับ โอกาสในพื้นที่จำกัด คือหลายคนอาจจะติดภาพว่า เอ๊ะทำเกษตร เลี้ยงสัตว์ มันต้องใช้ที่ดินเยอะๆสิ แต่สำหรับปลาดุกแล้ว ความคิดนั้นอาจจะต้องเปลี่ยนไปเลยครับ มาดูกันว่าทำไม คือข้อดีมันเยอะมากจริง ๆ นะครับ อย่างแรกเลยนะ คือเรื่องการลงทุน ใช้พื้นที่นิดเดียวจริง ๆ ครับ ต้นทุนเริ่มต้นก็ไม่สูงเลย แต่ผลตอบแทนเนี่ยมีโอกาสแตะหลักหมื่นได้สบายๆ ส่วนเรื่องคุณภาพปลา อันนี้คือจุดขายเลย การที่เราเลี้ยงในน้ำสะอาดทำให้ปลาไม่มีกลิ่นโคลนมากวนใจ เนื้อก็จะอร่อยมาก ตลาดนี่ต้องการสุดๆ เลยครับ และสุดท้ายคือมันจัดการง่ายมาก ตั้งแต่การเปลี่ยนน้ำไปจนถึงตอนจับขาย พูดง่ายๆก็คือมีทั้งซูเปอร์มาร์เก็ตส่วนตัวไว้กินในบ้าน แล้วก็เป็นเหมือนตู้ ATM เล็กๆ ไว้กดเงินได้ด้วยในที่เดียวกันเลย
เอาละครับ ทฤษฎีพอและมาถึงภาคปฏิบัติกันบ้างดีกว่า ว่าถ้าจะเริ่มเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งหลักๆ เลยก็คือการสร้างบ้านให้ปลา หรือกระชัง แล้วก็การเลือกสมาชิกเข้าบ้าน หรือพันธุ์ปลานั่นเองครับ เรื่องความยุ่งยากนี่ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ การทำกระชังบกเนี่ยง่ายกว่าที่คิดเยอะเลย แค่มีเสาปากสี่มุมเป็นโครงขึ้นมา แล้วก็ปูด้วยผ้ายางหนาๆ เพื่อกักเก็บน้ำ จากนั้นก็ขึงตาข่ายสีฟ้าไว้ข้างในอีกชั้นหนึ่ง แค่นี้ก็แทบจะเสร็จแล้วครับอ้อมีเคล็ดลับจากเกษตรกรตัวจริงด้วยนะ เขาบอกว่าให้เอากระเบื้องเก่าๆมาตัดครึ่งทำเป็นผนัง จะช่วยให้กระชังแข็งแรงทนทานขึ้นอีกเยอะเลย นี่แหละครับภูมิปัญญาของจริง มาถึงทางแยกสำคัญแล้วครับ ว่าจะเลือกปลาสายพันธุ์ไหนดี ระหว่างบิ๊กกุย ที่เปรียบเหมือนนักวิ่งมาราธอนครับ คือจะโตช้าหน่อยนะ แต่พอเข้าเส้นชัยเนี่ย โอ้โห ราคาพรีเมียมเลย เพราะเนื้ออร่อยเป็นที่ต้องการมาก กับอีกสายพันธุ์คือรัสเซีย อันนี้เหมือนนักวิ่ง100 เมตรเลยครับ โตเร็วปรี๊ดปราด แป๊บๆจับขายได้ทำรอบได้ไว ทีนี้ก็ต้องลองถามตัวเองดูแล้วล่ะครับว่า อยากเป็นนักลงทุนสายไหน สายคุณภาพรอได้ หรือว่าสายทำรอบเร็วๆ เอาละครับ เรามีบ่อแล้ว มีปลาแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ คือจะเลี้ยงยังไงให้มันรอด ซึ่งเกษตรกรที่เขาทำสำเร็จกันเนี่ย เขามี 3 เคล็ดลับเด็ด ๆ ที่จะทำให้ปลาของเราไม่ใช่แค่รอดนะครับ แต่ต้องโตไวแล้วก็แข็งแรงด้วย ปัญหาคลาสสิกของการเลี้ยงปลาในพื้นที่จำกัดก็คือ เรื่องน้ำเสียนี่แหละครับ เพราะถ้าน้ำเริ่มเน่าเมื่อไหร่ ปลาก็จะป่วย ตายง่าย แต่ต้องไม่ห่วงครับ เพราะ 3 เคล็ดลับที่เรากำลังจะพูดถึงนี่แหละ คือคำตอบของปัญหานี้เลย และนี่คือ 3 เคล็ดลับทองคำครับ 1. คืออย่าแออัดเกินไปครับ ปล่อยปลาในปริมาณที่พอดีพอดี ให้เขามีที่ได้ว่ายน้ำเล่นสบายๆ 2. ใช้ธรรมชาติช่วยบำบัดครับ ง่ายๆเลยแค่หาผักตบชวามาใส่ไว้ในบ่อ มันจะทำหน้าที่เหมือนเครื่องกรองน้ำชีวภาพชั้นดีเลยครับ และ 3. ข้อนี้สำคัญมากๆ คือวิธีการให้อาหารครับ ให้ค่อยๆ โปรยทีละน้อย แล้วสังเกตดูพอปลาเริ่มกินช้าลงก็ให้หยุดทันที เพื่อไม่ให้มีอาหารเหลือไปทำให้น้ำเน่า แค่ 3 ข้อง่ายๆ แค่นี้ แต่ผลลัพธ์มันสุดยอดมากเลยนะครับ มีเกษตรกรท่านหนึ่งบอกว่าใช้วิธีนี้เลี้ยงปลา 3 เดือนเต็มๆ เปลี่ยนน้ำไปแค่ 2 ครั้งเอง อีกหนึ่งคำถามที่ทุกคนอยากรู้แน่นอน คือต้องเลี้ยงนานแค่ไหนกันนะ ถึงจะเริ่มจับขายสร้างรายได้ได้ มาดูไทม์ไลน์กันเลยครับ
ถ้าเป็นสาย speed อย่างปลาดุกรัสเซียเนี่ยใช้เวลาแค่ประมาณ 2 เดือนเท่านั้นครับ ก็ได้ขนาดที่ตลาดต้องการแล้ว แต่ถ้าเป็นสายพรีเมียมอย่างบิ๊กอุยก็อาจจะต้องรอสัก 3 เดือนขึ้นไปสำหรับขนาดเดียวกัน และแน่นอนว่าถ้าเราเลี้ยงต่อไปอีกหน่อยให้ปลาตัวใหญ่ขึ้น ก็จะยิ่งขายได้ราคาดีขึ้นไปอีกครับ
และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ เรื่องเงินเงินทองทองนั่นเอง เรามาเจาะลึกตัวเลขกันให้เห็นจะๆไปเลยดีกว่า ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการลงทุนนี้มันคุ้มค่าจริงหรือเปล่า ต้นทุนเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดอย่างลูกปลา รู้ไหมครับว่าราคาเท่าไหร่คำตอบคือ เริ่มต้นแค่ตัวละ 60 สตางค์เท่านั้นเองครับ ถูกมากๆ นี่แหละครับคือเหตุผลที่บอกว่าทำไมใครๆ ก็สามารถเริ่มต้นได้จริง ๆ โอเค มาลองคำนวณกันดูนะครับ สมมุติเราเลี้ยงสัก 500 ตัว ต้นทุนหลักๆ ก็จะมีแค่ค่าลูกปลากับค่าอาหาร ซึ่งรวมๆแล้วก็จะตกอยู่ราวๆ 3,000 ถึง 5,000 บาท ทีนี้มาดูฝั่งรายได้กันบ้าง พอปลาโตเต็มที่จับขายได้สัก100 กิโลกรัม เราจะทำเงินได้ตั้งแต่ 5,000 ถึง 10,000 บาทเลยทีเดียว เท่ากับว่ากำไรต่อรอบการเลี้ยงเนี่ยมีโอกาสได้ตั้งแต่พันกว่าบาทไปจนถึง 5,000 บาท หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำ เห็นไหมครับว่าลงหลักพันรับหลักหมื่นเนี่ยมันเป็นไปได้จริง ๆ แต่เดี๋ยวก่อน ยังมีวิธีทำกำไรให้มากขึ้นไปอีกนะครับสำหรับคนที่อยากไปให้สุดทางเลย นั่นก็คือการแปรรูปครับ แค่เราเอาปลาสดมาทำเป็นปลาดุกแดดเดียว ก็สามารถอัพราคาจากกิโลกรัมละไม่ถึง100 บาท ให้พุ่งไปได้ถึง 180 บาทเลยนะ โอ้โห นี่แหละครับ การเพิ่มมูลค่าของจริง
มาถึงตรงนี้แล้ว ก็คงต้องลองกลับไปมองพื้นที่ว่างๆที่บ้านแล้วล่ะครับว่า พื้นที่ที่เราอาจจะเคยมองข้ามไปทุกวันนั้น มันถึงเวลาที่จะเปลี่ยนให้กลายเป็นแหล่งสร้างรายได้แล้วหรือยังครับ